วันนี้มาสเตอร์จะสอนวิธีการ Public หรือเผยแพร่โค้ดที่เขียนเสร็จจาก Flutter ไปยัง App Store ของ iOS ครับนะครับ จากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำ internal test ไปจนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะทำการนะครับ Public เขาละวิธีการง่ายมากครับ ไปที่ตัวแอปตัว developer.apple.com ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วคลิกไปที่แอปครับนะครับไปยังที่แอปนะครับ เสร็จแล้วให้คุณไปที่ Account นะครับของตัว Product คุณนะครับ แบบนี้นะครับ พอเข้ามาปุ๊บคุณเห็นสิ่งนี้ครับครับ เข้าไปที่ Product ของคุณครับ จะมีตรงส่วนที่ชื่อว่าเนี่ยครับมีหลายแอปครับไปที่ตรง Test Flight ก่อนนะครับ ตรง Test Flight เนี่ยเราเข้าแล้วเนี่ยเราได้ทำการทำ Test Flight บนเวอร์ชัน1.53 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการทดสอบโค้ดทดสอบว่าโอเคมันบั๊กไม่มีเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้แหละมาสเตอร์จะทำการทำ distribute ครับ ง่ายมากครับ สิ่งแรกกดที่ distribute นะครับ distribute นะครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับจะมีเวอร์ชันเก่าอยู่ครับ ก็คือเวอร์ชันเก่าอยู่ที่ 1.49 นะครับใช้กดบวกครับ แล้วก็ทำการใส่เวอร์ชันเข้าไปครับจะตั้งชื่อว่าเวอร์ชันใหม่ครับ 1.53 เพราะเราจะเผยแพร่ด้วยเวอร์ชันใหม่ไง 1.53 นะครับ กดคำว่า create เข้าไปนะครับ